อากาศ
ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวให้ชนะมารทั้งหลายทั้งปวง
หนาวมาก 10 องศาครับเช้านี้เย็น
ให้เงินทองไหลมาเทมาสำหรับเสาร์นี้นะครับเอาแขกผู้มีเกียรติในคืนนี้นะครับกับผมก็ได้นอน
อากาศดีครับมื้อนี้เช้านี้ นักวิ่ง ไป
สวัสดีค่ะ
Morning morning โอ้ วันนี้ Today is running program is strong โอ้ เจอขาแรงแต่เช้าเลย
รอหนูด้วย ลากเลยค่ะ
เซล อย่างก็ man selling water ไปแล้วครับ ผู้นำ เดี๋ยวเจอกันนะครับให้มันแจ้งก่อน What ลันเดอร์ซีไปเลย เคอร์ซิแมน running official มินสปอนเซอร์ นาคุณยายคาเฟ่ โอ้นำทีมเลย ไหนบอกว่า jog ล่ะ ไปละ long run Today is wrong โอ้กิติผ้าม่านโดนหลอกแล้วครับวันนี้ คอยดูวันนี้ long run 35 กิโลเมตรครับ ไผเป็นไผคอยดูตอนแจ้งแล้ว โอ้มาดู มวยถูกคู่แล้วครับอันนี้ ด็อกเตอร์แอน เทชา โอ้มวยถูกคู่นะ long run ครับ Today is long run long run มึงหนามึงหนาไว้ He is going to run ขอนแก่น International soon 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 เจอกันแน่นอนครับ ขอนแก่นมาราธอน ลันเดอร์สีมเลียงไปเต็มทีมครับดู เรามาวิ่งพ่อบุญอีกแล้วครับ จิตติว่ามัน โดนหลอกไม่เชื่อแล้วเลย บุญครับ บุญ ปิดทองฝังลูกนิมิต นี่ครับ วัดชัยสมพร บ้านเรานาดีครับ นักวิ่งเจอมาเจอบนแล้วครับวันนี้วันพระ ดูนักวิ่งขาแรงเรา โอ้โห สุดยอดจริงเลย หนึ่งเดียวโอ้อหญิง สุดยอดมากเลยวันนี้ อีก7 กิโลเมตรครับ เอาไว้ครับเรามาเจอบุญครับ เอามาเจอรถบุญ บุญครับเบิ้ง อันนี้รถ เบิ้งอัน ยังนี่เพื่อน ผาบุญ บ้านเรานะดีครับ แดดมาแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ บวชชีพราหมณ์วันที่ 15 มกราคมนี้ โอ้โห ประธานแข็งมากวันนี้ อีก 7 กิโลเมตรครับ 23 กิโลเมตรแล้ว 23 ยาวไปครับ Long run, long run เฮ้ย โอ้โห ใช่ 60 ป้าด เราคือว่า 60 ป่ะ มึงไอ้ซากุระ มึงหนีมายังไงนี่ โอ้โห แรงมากเลย ดู แรงไป อีก 6 กิโลเมตรนะครับเนี่ย แดดก็ไล่ จะได้เก็บขึ้นรถหรือไม่ คอยดูกันต่อไป ไผเป็นไผ Today is long run เฮ้ย ข้าวก็หิว ยาวไปครับ อีก 6 กิโลเมตร โอ้ ตากล้องไม่ไปด้วยแล้ว ยาวไว้ครับ Too long นี่ครับ เกิดซีแมนรันนิ่ง แดดก็ไล่ คนบ้าวิ่งครับ นี่ได้รับการสนับสนุนจากนาคุณยายคาเฟ่ แดดไล่แล้วครับ เคาะยาวไปครับ อีก 6 กิโลเมตรครับ Today is long run ยาวไป คนพากย์ไม่ไปด้วยแล้ว หิวข้าว I am still young มาดู พี่ยังหนุ่ม รุ่งเรืองพาณิชย์ Enter the Content วันนี้แข็งมากครับ แดดก็ไล่ อีก 5 กิโลเมตรครับ Today is long run ดูสภาพ ยังสดอยู่นะครับเนี่ย ดูแดด โอ้โห แข็งมาก สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆ ไปละ คนพากย์ไม่ไปด้วยละ ดูหลังท้ายตาราง แอดไร้สาระ วันนี้แข็งมากครับ Long run ครับวันนี้ ยาวไว้ครับ ผมส่งแค่นี้นะครับ ถึงบ้านผมแล้ว ผมหิวข้าว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับวันนี้ รันเดอร์ ศรีบุญเรือง ยาวไปครับ สวัสดีครับ